หนูหนูท้องคนที่สี่แต่หนูแท้งค่ะจริงๆหนูท้องจริงๆเจ้าคุณอาจแต่เขาอะห่างเราไปก่อนแล้วหนูก็เลยยังส่งรูปลูกไปว่าเออเราคลอดลูกอะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูไม่ได้คลอดจริงๆหรอกค่ะ
ฮะ แล้ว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 ท้องกับใคร กี้แสดงว่าก๊อฟเนี่ยโกหกเราอยู่ตลอด
โกหกเลยพี่
ที่สัมภาษณ์มันได้โกหกอยู่ตลอดรูปที่ห้า
ครับ
มันจะมีคาบเกี่ยวหลวงลุงวัดพระพุทธฉายค่ะ
ก็คือทางฝั่งของพระประดิษฐ์
ใช่ค่ะคุยกันไปคุยกันมาก็เหมือน feel แบบก็จีบแหละค่ะแล้วท่านก็ชวนไปเที่ยวที่วัดหลังๆท่านก็ขอมาเที่ยวบ้านก็มา
ความสัมพันธ์กับท่านครั้งแรกคือที่ไหน
ที่บ้านหนูค่ะ
รูปนี้มาอยู่กับเราทั้งหมดห้าเดือนด้วยกัน
ใช่ค่ะ
รูปที่หกนะ
หนูได้รู้จักเจ้าคุณวัดปากน้ำค่ะเจ้าคุณนิกรค่ะรู้จักผ่าน Facebook
คุณทักไป
ใช่ค่ะเหมือน add เฟซไปค่ะ
แสดงว่าตัวคุณเองเนี่ย ก็มักจะเข้าไปดูพระต่างๆใน Facebook อยู่แล้ว
ใน Facebook มันจะเป็นแบบเพื่อนของเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจละ
มันก็จะขึ้นมา
เราก็จะคุยต่อเลย
หลังจากวัดปากน้ำก็รู้จักวัดโสธรค่ะ
ก็เป็นผู้ช่วย
ทิดแหล่
แล้วที่สำคัญที่สุดมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทางฝั่งคุณเนี่ยไปบอกเขาบอกว่าให้เขาเนี่ยเขียนหนังสือร้องเรียนท่านเจ้าคุณอาจ ว่าไปมีอะไรกับสีกา
หนูทักไปถามเขาว่าทอนมีปรินเตอร์ไหมอยากให้ปริ้นอะไรให้หน่อยหนูก็เลยส่งข้อมูลเจ้าคุณอาจให้เขาปริ้นค่ะแล้วให้เขาอะเรียก
อืม
ไลน์แมนจากวัดเขาอะเอาเอกสารฉบับนี้มาส่งที่หนูค่ะ
อืม
แต่หนูไม่ได้ส่งสำนักพุทธ
ตอนที่ทิดแหล่เข้าเข้ามาคุยเนี่ยเขาเปิดโทรศัพท์เขาให้ดูปรากฏทิดแหล่เนี่ยครับเป็นคนทำหนังสือร้องเรียนเจ้าคุณอาจคุณกอเป็นคนให้เขาเขียนถ้าเขาไม่เขียนก็จะแฉ
กี้แสดงว่าก๊อฟเนี่ยโกหกเจ้าคุณอาจ
ขอเบอร์จากหลวงพ่อวัดชูจิตหนูก็ทักไปค่ะ
สัมพันธ์ติดที่ไหนฮะ
มจรค่ะคำว่าเป็นสามคนในวันนั้นคือเขาสันนิษฐานว่าหนูน่าจะท้องวันนั้น
เด็กคนนั้นก็คือเป็นจริงๆเป็นลูกของ
ไม่ไม่หนูหนูท้องคนที่สี่แต่หนูหนูแท้งค่ะแต่เขาอะห่างเราไปก่อนเขาก็เลยไม่รู้ว่าเราแท้งหนูก็เลยยังส่งรูปลูกยังส่งอะไรไปว่าเออเราคลอดลูกอะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูไม่ได้คลอดจริงๆหรอกค่ะ
ฮะ วัตถุจิต
เราคุยกันก่อนหลวงพี่อาจ
คุณไม่เคยมีสัมพันธ์กันใช่ไหม
ไม่เคยค่ะ
แล้วคุยกันฟิลไหน
แฟนเลยค่ะก็มีคลิปหนึ่งที่ทะเลาะเหมือนวันนั้นน่ะหนูไปขอนอนที่ในวัดท่านก็มาเปิดห้องให้หนูกับลูกค่ะเหมือนหนูอะอยากหยอกอะค่ะจะจับแขนแล้วด้วยความลูกหนูอยู่ท่านก็ไม่พอใจค่ะแล้วท่านก็รู้สึกทำร้ายหนูไม่ได้แต่ท่านก็เลยเคาะหัวตัวเองค่ะ
อืม ท่านให้เงินเราสิบสองล้านกว่า
ค่ะ
เอาไปทำอะไรบ้างอืม
แต่หนูบอกท่านว่าไปทำธุรกิจแต่จริงๆหนูติดการพนันค่ะพี่หนุ่ม
วัดประยุนอีกวัดหนึ่ง
วัดประยุรก็รู้จักกันประมาณหกสองค่ะแต่ก็ไม่ได้มีสัมพันธ์ชู้สาวอะไรค่ะแต่ก็คุยกัน
แล้วมี
feel แฟนนั่นแหละค่ะ
ให้เอาเงินให้ไหม
ไม่มีค่ะ
วัดใหญ่จอมปราสาทอีกอันหนึ่งยังไม่ได้พูดเลยนะมีสัมพันธ์ไหม
ไม่มีค่ะ
ให้เงิน
ให้เงินเพราะว่า <coughs> ช่วงนั้นหนูเล่นแชร์ค่ะ
กี่ล้าน ท่านให้เป็นล้านไหม
ถ้ายืมน่าจะเป็นล้านนะคะ
มีอีกไหมครับที่ที่ปปทกำลังเพ่งเล็งหรือว่ากำลังตรวจสอบมีหรือไม่มี
ดูต่อไป